นี่นะครับวันนี้งานเหมานะครับ นี่วันนี้ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวก็มีอีกที่สองที่นะครับ ก็เป็นงานโช้คงานสต็อกอันนี้นะสต็อกนะครับงานสต็อกเก็บสต็อกนะครับ ก็เดี๋ยวมีอัปเดตให้คร่าวๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี กรอบป้ายทะเบียนนะครับ มีโช้ค มียก Spool มีโช้คป้ายทะเบียนไทเท มีน้ำยายางดำ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่านะครับ ขึ้นไปดูเลย นี่ นะครับ ก็เมื่อกี้ตอนเก็บขึ้นนะครับ มาก็สองคนก็เลยไม่ได้เก็บ ให้ดูนะครับนี่ ประมาณนี้ถ้าคุมรถก็ใช้ ไปว่าแปรงขัดโซ่นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกที่นึงข้างล่างนะครับ นี่ ลงมา นี่โหลงแบบ ไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ นี่มีมือเบรกนะครับตะเก็ต เบรก สั้นนะครับ แล้วก็โช้ค เดี๋ยวโช้ค เดี๋ยวให้ชม ตัว นี่ เห็นไหม นี่ ให้ไปชมนะครับให้แกะนี่ แกะให้ดูก่อนเลย เดี๋ยวโอเคนะครับเดี๋ยวให้แกะทำคลิปให้ดูดีกว่า ตอนนี้เดี๋ยวเก็บขึ้นรถก่อนร่วงแล้ว ไปนะครับประมาณนี้ ไป